ขั้นตอนการติดตั้งเพื่อเริ่มใช้งานของเครื่องสแกนรุ่น Mini TA นะครับ ติดตั้งได้ 2 รูปแบบคือ 1 เราทำการติดกับผนังนะครับ กับ 2 คือรูปแบบในการตั้งโต๊ะนะครับ ตัวนี้รับเป็นสัญญาณ WiFi ขอให้อยู่ในจุดที่ WiFi รับถึงนะครับ วิธีเช็คนะครับ ให้เราเข้าเมนูก่อน กดที่ขีด 3 ขีดนะครับ ให้มาที่ตั้งค่า WiFi นะครับ ตัวนี้ตั้งค่าสัญญาณการสื่อสารตัวนี้ เพื่อเราจะมาตั้งค่า WiFi นะครับ จิ้มเข้ามาที่ตั้งค่า WiFi ตัวนี้เลย นะครับ ให้ลูกค้าดูว่า WiFi ตัวไหนที่ลูกค้าทำการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าต้องการให้ใช้งานได้เสถียรนะครับ WiFi ต้องแนะนำก็คือให้ประมาณ3ขีด4ขีดขึ้นไป นะครับผมพยายามอย่าต่ำกว่านั้น เมื่อเราหาจุดติดตั้งสัญญาณได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งเครื่องกันว่า เครื่องตัวนี้นะครับ ติดตั้งในรูปแบบไหนนะครับ ในกรณีลูกค้าต้องการติดตั้งยึดติดผนังนะครับเราจะสมมุติโดยการที่ว่าตัวนี้เป็นผนังกำแพงแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นผนังกำแพงนะครับ ลูกค้าต้องทำการติดตั้งนะครับ โดยวัดจากระยะนะครับ ตัวกล้องจะอยู่โดยประมาณความสูงตัวกล้องจะอยู่ที่ประมาณ150เซนนะครับ ตัวเพจหลังตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับยึดติดผนัง ให้ลูกค้าทำการนำเพจตัวนี้นะครับ มาทาบนะครับ วัดความสูงวัดระดับให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วทำการเจาะยึด การประกอบเครื่องสแกนนะครับ อย่างแรกเลยเครื่องสแกนของเรานะครับ จะมีช่องเสียบปลั๊กอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ให้ลูกค้านำปลายแจ็คอีกด้านหนึ่งมาเสียบเข้ากับช่องนี้ นะครับ เมื่อหลังจากเราเสียบเสร็จแล้วนะครับ สังเกตจะมีร่องตรงนี้ให้เราเอาสายไว้ในนี้นะครับ เราสามารถประกบเข้าไปได้เลยนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ สังเกตตรงร่องตัวนี้นะครับ ให้อยู่ด้านบนตัวนี้นะครับให้เราประกบเข้าไปแบบนี้ ประกบเข้าไปแล้วดันกึ๊บแล้วดันตัวเครื่องดันกึ๊บแบบนี้ เครื่องก็จะล็อกติดเรียบขนาดอย่างนี้นะครับ จะอยู่ในลักษณะตัวนี้ตัวเครื่องสแกน สังเกตนะครับ จะมีรูเล็กๆตัวนี้นะครับ เป็นรูน็อตที่เขาให้มาตัวนี้นะครับ ไว้ใส่ ยึดทั้งสองข้างนะครับ ขันน็อตยึดทั้งสองข้างเลย เพื่อกันเครื่องหลุด อันนี้ในกรณีลูกค้าต้องการยึดติดผนัง ต่อไปนะครับ ในกรณีถ้าลูกค้าต้องการใช้แบบตั้ง อันนี้เป็นขาตั้งที่เขาแถมมาให้นะครับ จะตั้งอยู่ในลักษณะแบบนี้ วิธีใส่ขาตั้งตัวนี้นะครับ คือฝาหลังตัวนี้นะครับ สังเกตจะมีรูที่เราตอนแรกเราใช้ยึดติดผนังคือยึดน็อต ให้เราสั่งการเอาแผ่นเอาตัวเนี้ยขาตั้งตัวเนี้ยที่มีรูน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ มาทาบนะครับ ตัวนี้ ให้เราทำการเอาน็อตตัวเล็กที่เขาให้มา2ตัวนะครับ ขันเข้าไปตรงรูที่เขาให้มา ใช้ไขควงขันได้เลย ขันไขทั้งสองตัวนะครับ ให้แน่น ประกอบเข้าไปนะครับ ดังกึบเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะตัวเครื่องตัวนี้ นะครับ เมื่อตั้งนะครับ องศาจะอยู่ประมาณนี้ ใช้งานแบบตั้งสแกนได้ นะครับ จะอยู่ในรูปแบบประมาณนี้ นะครับผม